สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบัคคาเกมมิ่งขอตาดำนะครับ ก็ตอนแรกผมว่าจะทำคลิปโซ่ แต่เดี๋ยวทำหลังจากนี้แล้วกัน เดี๋ยววันนี้อาจจะมี2คลิป จะเป็นคลิปสำนักโซ่กับคลิปบอสงู เพราะว่าเมื่อกี้มีคนมาขอ ถามวิธีเข้าบอสงูผมก็เลยว่าจะทำแต่จริงๆผมตั้งใจจะทำอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันเป็น อันหนึ่งที่น่าทำอยู่ บอสงูจะมี ถ้าเรามาตรงเนี้ย มันจะไม่มีทางเข้าใช่ไหมครับ บอสจะอยู่ข้างล่าง วิธีเข้าทางเข้าจะอยู่ตรงนี้ แถวๆนี้เลย หน้าถ้ำแถวๆนี้เลย แต่ถ้าเราเข้าไป เดี๋ยวผมไปก่อนรอบหนึ่ง ถ้าเราวิ่งไปเลยอ่ะ ไม่เดี๋ยวไม่เอาอย่างนี้ดิ ขออ้อมนะครับ ปึ๊บ จะอยู่แถวนี้แหละ ถ้าวิ่งตรงมาเลยมันน่าจะถึงไวว่ะ เฮ้ยเลยผิดทางผิดทาง โน่นโน่นโน่น นี่ตรงนี้ตรงนี้ จะมีงูกับ NPC ใช่ไหมครับ คุยกับ NPC ก่อน ทีหนึ่ง คือเขาจะให้เฟซมา เป็นคำใบ้นะครับ แต่ถ้า คุณจะเข้าไปหาบอสคุณมี2วิธี คือกระโดด กระโดดปุ๊บแล้วใช้ล้อมร่นไป มันได้อยู่ แต่ผมขอเอาอีกวิธีแล้วกัน ถ้าคุณลงไปตอนเนี้ย เห็นว่าตามเขียวๆเนี่ย คือมันจ้องมองไปศัตรูนะครับ เพราะงั้น <laughs> ยังเข้าไปลงไปเมื่อไหร่ก็จะโดนฉกตาย แต่มันมีวิธีเข้าอยู่ คือ หลังจากคุยใช่ไหมครับ มันจะมีงูอยู่แถวเนี้ย3จุด ดูในแผนที่ได้ โดยจุดแรก ผมว่าตรงนี้ก่อนเลย เพราะมันไกล วิ่งมาทางนี้นะครับ ไม่ใช่บอกว่า ใช่ใช่ใช่ทางนี้ทางนี้ เฮ้ย ใช่ปะ ไม่ใช่ดิ ถูกแล้วทางนี้นี้ถูก ผิดทาง ขอโทษสับสนสับสน มัน <laughs> เพิ่งตีไปไม่นานแต่ก็ลืมละ นี่จากจุด NPC อยู่ตรงนี้นะครับ วิ่งมาตรงนี้ นี่ ขอฆ่าตรงนี้ก่อนนี่ มันอยู่ตรงใกล้ๆกันเลยอ่ะ ผมก็เลยมาตรงนี้ก่อน ตอนแรกนึกว่าไกล เราจำได้ว่าเมื่อก่อน มันเดินมา ผมเดินไป หาบ้าง มันก็เลยรู้สึกเหมือนไกล ขอจัดการตัวนี้ก่อน ไม่รู้เพราะเล่นหมดเลือดหรือเปล่ามันเลย เลือดเยอะ ทุบนะครับ ปึ๊บ คุณลงไประวังด้วยนะเพราะในนี้มีงูเหมือนกัน ปึ๊บ มีกล่องคุณต้องมี skill นี้ก่อนนะเดี๋ยวผมขอเดินออกมาก่อน เดี๋ยวมันเดินมาหา อย่าเดินมานะ อย่านะอย่านะ คุณต้องมี skill นี้ก่อนนะครับ skill ดึงทางเฟซในเรื่องมันจะให้มาเหมือนกัน ใครไม่มี มันวิ่งทางวิ่งผ่านอะแต่ถ้าใครไม่มีมาตรงนี้ อย่างนี้มันโชว์ไม่ได้ เดี๋ยวขอเอาไปก่อนขอเอานี้ก่อนแล้วกัน ออกจากจุดนี้นะครับยืนตรงหินนี่จะมีตัวหนึ่งสนใจเราอย่าไปสนใจเรียกวิ่งหนี แล้วก็วิ่งกลับ ไปก่อนนะ โอเค ถ้าใครยังไม่มี skill ดึง เฟสจะอยู่ตรงนี้นะครับ หมู่บ้านนี้ แต่ตัวมากเราวิ่งผ่านกันอยู่แล้วอะถ้าไม่ได้วิ่งทะเลสลายออกข้างนอกอะเราคงวิ่งมาทางนี้กันอะ โอเคจุดต่อมาจะอยู่ใกล้ๆอีกอันหนึ่ง ไออันที่3น่าจะอยู่ไกลสุดละ ดูในแผนที่ก็ได้ตรงไหนมี จุดเยอะๆตรงนั้นแหละมีงู นี่ตรงนี้นี่ จริงๆก็อยู่ตรงถ้ำเลยนะ ปึ๊บ เดินมาตรงนี้นะครับ อันนี้มันเอาง่ายอยู่ เอาจากด้านบนได้ อีกจุดถ้าผมจะไม่ผิดจะอยู่ตรงนู้นครับ อยู่ฝั่งนู้นเลย นี่ตรงจุดเยอะๆเห็นไหม นี่ตรงบ้านหลังคาเนี่ย เดี๋ยวผมขอรอตรงนี้ก่อนผมไม่แน่ใจตรงนี้เอาได้ไหม ไม่ได้ต้องรถครับนี่มีคนพิกัดไว้ให้ละ ไหนวะกล่องอยู่ไหนอยู่โน่น โอเคได้แล้วแล้วก็กลับมา พอครบ3จุดปุ๊บก็วิ่งกลับไปที่ถ้ำนะครับ พออยู่นี่วิ่งกลับตรงไปเลย เฮ้ยงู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 เกือบ วิ่งมาแล้วตกใจเลย ปึ๊บ มันคือไอเทม3ชิ้นนี้นะครับ เป็นกระดูกงู นี่3ชิ้นนี้นะครับ เป็นกระดูกงู แล้วก็ ขุดคุยวีซี3ชิ้นเขาจะประกอบเป็นตัวงูให้ ปึ๊บ เราจะได้เป็นไอเทมชิ้นนี้มา หลังจากนี้เราเพลอเข้าไปแล้วอ่ะ เราจะ ไม่โดนงูฉกละ เห็นปะงูหายตาเขียวละ แต่จริงๆมีอีกวิธีหนึ่งที่ผมบอกคือร่อนล่ม แต่คุณต้องมั่นใจเรื่อง stamina นะครับ เพราะว่างูไปถึงตรงข้างในนู่นอ่ะ ปึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวมันอยู่ที่นี่เลย ต้องกะมันต้องหาวิธีล่อนไปให้ได้เนี่ยล่อนมาก็ถึง นี่ถึงจุดนี้ก็ปลอดภัยแล้ว โอเค เดี๋ยวไปสู้บอสงูสักรอบนึงไม่ผ่านก็ไม่เป็นไร เพราะยามีแค่2อันเองผมไม่มั่นใจว่า จะผ่าน มันมีพิษอะงูตัวเนี้ย รู้สึกจะห้ามฮิวเลือดด้วยครับ โอโรจิโอโรจิ ใครสู้บอสตัวนี้แล้วจะนึกถึงโอโรจิทุกคน ไม่อะน่าจะเกือบทุกคนแหละ เหมือนเลย มีงูยักษ์
百世千般兵，一面还。
ผมชอบนะเป็นบอสที่ผมชอบไงไม่รู้ ห้ามหิวแต่ผมไม่นี่ก่อน โดนแรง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  สองลูกที่ติดเลยเหรอ ไม่ได้แพ้ กระบี่มั้งนี่ เดี๋ยวเลยแล้วเนี่ย เฮ้ยพิษ เอาเด้เอาเด้เอาเด้ โอ้ เฮ้ยตายเลยเหรอเมื่อกี้ นี่ผมหมดเลือดนะครับเพราะงั้น damage ผมจะแรงกว่าทุกคน เฟส2มี3คนนี่หว่า เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยว เอื้อเรียบร้อย เฟส2 damage แรงจัด โดนพิษบ่อยเลยแหละโอเค ผมพอแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมค่อยไปหาวิธีสู้นอกรอบ แล้วเดี๋ยว อยากได้ยาสัก4 ขวดละ แต่น่าจะอีกนะสักพักเลยผมต้องไปตีตามค่ายก่อน แผนที่มีน้อยครับ โอเคผมขอ จบคลิปตรงนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามได้นะครับตัวนี้ขอตัวไปก่อนครับ เจอกันครับ